สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้เวลาสั่งพักเที่ยงแล้วค่ะ ต้มปลาข่อเหยื่อจ้า นี่ค่ะ ต้มปลาข่อเหยื่อก็ตำมะฮุ่งจ้า
เอา มันเพื่อมักหนาวเขากินไส้ปลาข้อนั้นแต่ว่า
<laughs>
อันนี้มักหนาวหันนักเลยกินไส้มัน
ค่ะ พักเที่ยงค่ะ พักเที่ยง
มักหนาวดิ เฮาก็บ่มักเย็นเฮาก็
นี่ค่ะ ทีมช่างได้เวลาพักเที่ยงเนาะค่ะ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังเนาะค่ะ
มันชอบสดแล้วบัดนี้ มันเบิดไปเนี่ย โอ้ยต้มมันนั่น
หนังไก่กับ ทอด อันนั้น
ตำหุ่ง อ้าวบ่ได้ต้มปลา บ่บ้างบ่ ย้อนกินดิ เฮ้อ วะขนาดบ่ได้ซิมเลยนี่ ใส่ละพี่น่ะมันแม่กินข้าวนี่พุ่นนะ ลูกแขกไปไสนอ ไหว
ต้มปลาข่อเหยื่อ นี่ค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ ติดตามงานช่วงบ่ายของทีมช่างเนาะค่ะ หลัง เพิ่มพลังพักเที่ยงเนาะค่ะ เพิ่มพลังพักเที่ยง ติดตามงานช่วงบ่ายค่ะ ความคืบหน้าของงานค่ะ ได้ไวมากค่ะ น้องเจ มัดคานเนาะค่ะ มัดคานน้องเจ ช่างศักดิ์กับช่างจันทร์ขึ้นข้างบน ส่วนช่างเทิด เชื่อมต่อเหล็กอยู่ข้างล่าง รอยื่นเหล็กให้ข้างบนเนาะค่ะ ตัดเหล็กเชื่อมเหล็กแล้วก็ยื่นข้างบนให้ช่างศักดิ์กับช่างจันทร์ เป็นคนเชื่อมนะคะ เชื่อมติดนะคะ ต้องแบ่งหน้าที่กันทำเนาะค่ะ งานถนัดเนาะค่ะ เพื่อถนัดงาน ยังไงเนาะค่ะ ก็จัดแจงหน้างานเนาะค่ะ แบ่งปันงานเนาะค่ะ ช่างเทิด ตัดเหล็กต่อเหล็กอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ส่วนช่างจันทร์กับช่างศักดิ์ขึ้นข้างบนค่ะ เสริมน้องเจ มัดคานเนาะค่ะ นี่ค่ะน้องเจ สอดเหล็กเริ่มมัดแล้วนะคะน้องเจ ค่ะ อันนี้คือทำ โมเดิร์น2 สเต็ปเนาะค่ะ ค่ะดูการทำงานของทีมช่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช่างเทิดเพิ่นอยู่ข้างล่างก็คอยเล็งเนาะค่ะว่า เซิ่งกันหรือมีเซิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะเฟือสิขึ้นได้แต่ละเส้นเนาะค่ะต้องใช้เวลาเนาะค่ะเพราะว่าห้องกว้าง4 เมตรคูณ4 เมตรเนาะค่ะ4 คูณ 4เนาะค่ะไซส์เล็กตัวยาวเนาะค่ะต้องต่อ เห็นเมเจนซีกับ10 เมตรพุ่นเนาะค่ะ ยาวรวดเดียวเลยค่ะ เพื่อสิได้เหล็กแต่ละตัวก็โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะค่ะเพื่อสิ ตัดต่อเชื่อม ยื่นขึ้นข้างบนเสริมอีทางเทิงอีกค่ะ นี่ค่ะทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเนาะค่ะ ถึงจะเชื่อมติดได้เนาะค่ะ ช่างเทิดก็คอย เล็งอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ว่าได้หรือยังไม่ได้เนาะค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ มื้ออื่นน่าจะ แล้วโครงนะคะ เสร็จโครงข้างบนนะคะ ทีมช่างก็เร่งมืออย่างขนาดนะคะ ช่างเทิดว่าเอาเลยได้แล้วว่าซั่น ค่ะ นี่คือทำ2สเต็ปเนาะค่ะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ